อันนี้ก็จะเป็นกำหนดการนะคะ Show Time ของ ฟาร์มจระเข้พ่อป๊อปซื้อตั๋วก่อน ไม่ได้มานานมากเลยเนาะนี่
ผู้ใหญ่แปดสิบบาท
เด็กอ่ะ
ห้าสิบ
โอเค
ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ
ทำไมมันใหญ่ที่สุดเลยนะลูก ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะ ไปเดินเข้าไปเลยอ่ะให้ตั๋วพี่ก่อนลูก ขอบคุณค่ะ ไดโนเสาร์ มันเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับไดโนเสาร์ แต่ว่าวันนี้เรามาช้าไปหน่อยเนาะ ดูแผนที่นะคะ
มันกว้างอยู่นะเราอยู่เรา
ที่นี่ใบบัวเพิ่งมาครั้งแรกเนาะพ่อป๊อปเนาะ
เออเราเพิ่งอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
หนูฮิปโปแคระนะคะ คือมันตัวเล็กมากเลยนะ ดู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 กินใหญ่เลย คือมันตัวเล็กมากเลยค่ะ เอาจริงๆอะออยไม่เคยเห็น พี่บัวสนใจใหญ่เลย พี่บัวไม่เคยเห็น พี่บัวตัวนู้นตัวนู้น เอ้ย มาแล้ว พี่บัวพยายามให้มันทุกตัวนะลูกกระจายกระจาย สามตัวนี้ด้วย เออ สีขาวด้วย กระจายกระจายไว้ลูก
ตัวนี้คือควายเผือกนะครับ
ตัวใหญ่มากเลย พี่บัวไปซื้อหญ้ามาเลยลูก
แข็งแรงดูแข็งแรงบึกบึน ตรงนี้อาหารให้ม้าแคระกับให้ควายตัวฝักยาวแล้วก็แครอท ข้างๆกรงควายตรงนี้เป็นม้าแคระนี่ตัวนี้สองสีทูโทน
บัวอย่าใกล้มากลูก
สีน้ำตาลกับสีขาวอีกตัวนั้นไอ้นั้นสองตัวเป็นสีน้ำตาลล้วน
เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นใจเย็น
หมูแคระ โอ้ยอันนี้หมูแคระบัว ตัวนี้เป็นหมูแคระ เราสงสัยหิวตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นตัวอะไรนี่ ตรงนี้เป็นแพะน้อยเหรอ นี่แพะน้อยแพะน้อย ตรงนี้เป็นแพะ
มีวัว
แพะแพะแพะ
อุ้ยแล้วมันมีเขาเหรอแกบ่มีเขาอ่ะ
ตรงนี้มีของขายด้วยนะ มีตาลสดลูกชิ้น หมูปิ้งน้ำลำไย นี่ไหนบ่อเพาะพันธุ์จระเข้ดั้งเดิม มันเป็นบ่อจระเข้นะ มันจะเอาไว้ให้อาหาร
ตอนมันว่ายน้ำมา น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
อืมมันเป็นบ่อให้อาหารจระเข้นะ เขาจะเอาโครงไก่ ผูกกับเชือกแล้วก็ เอาไม้หย่อน ให้จระเข้งับกิน
แต่ทำไมจระเข้มันอ้าปาก
ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยแต่ละตัว
ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดใช่ไหม
ดูจระเข้มันว่ายในน้ำสิดูสิ นี่เห็นไหมเห็นหางมันไหมโอ้ย
ขนลุกเนาะ
ตรงนี้มันน่าจะเป็นบ่อ บ่อที่ให้มันเข้ามาอยู่นะแต่มัน มันมันน่าจะไม่ได้เข้ามาอยู่อ่ะ มันไปนอนอยู่ในน้ำแทนอันนี้มันก็เลยรกๆเนี่ย อันนี้บ่อนี้ดูแนวหญ้าเนี่ยเห็นไหม
นอน
มันล้ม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 เนี่ย
นอน
มันน่าจะมีจระเข้เข้ามานอนอยู่นะ
แสดงว่าเป็นบางบ่อบางบ่ออาจจะไม่นอน
อืม ดูสิ มันนอนกันนิ่งเลยเหมือน นิ่งมากเลยยังกับยังกับตายเลย <laughs> เป็นโซนบ่อเลี้ยงจระเข้นะ มีทางเดินรอบๆเป็นทางเดินรอบๆให้เราดู จระเข้ตัวนี้มาหลบอยู่ในพงหญ้านี่ตัวนี้ โอ้ยน่ากลัวตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นอยู่นู่น ตัวนู้นอยู่นู่นตัวนู้นอยู่นู่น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  ดูตัวนี้มันคืบคลานมาแล้วคืบคลานมาแล้วดูสิมันจะทำอะไร มันจะทำอะไร ดื่ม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  ดื่ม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 ตรงนู้นจะเป็นที่เขาให้อาหารจระเข้นะ ตรงนี้มีเสือด้วย เสือโคร่ง ว้าว น่ากลัวไหมสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็ว ตัวนี้มีจระเข้อยู่นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้เป็นลานแสดง โชว์จระเข้นะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณ สิบนาทีเขาจะโชว์ให้ดู
ได้ครับสนใจชมผลงานการแสดงโชว์นะครับ
จระเข้จระเข้
การต่อสู้และจับจระเข้ อย่าลืมจะนุ่มน้อยวิสุทธิ์ หลบดีๆนะจ๊ะ สองช่วยกันครับ ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ตรงน้อยสุดดึงไว้ โอ เคครับเราไว้อย่างปลอดภัยครับ โอเค ชิ โอเค มีไหมครับ โอเคครับขอเสียงตบมือด้วยครับออกขยับต่อไปครับ โอเค
มีรถไฟปูนปูนมาด้วยรถไฟปูนปูน
ซีซ่า
ซีซ่า
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ซีซ่าตัวใหญ่กว่านี้อันนี้น่าชื่อล็อกเก็ต หน้าเหมือนล็อกเก็ต
สวัสดีครับ กินเลยสบายใจเฉิบเอา
เล็กกัน
เอาเอาเอาทะเลาะกันแล้ว
เอาครับ ครับก่อนเอามาข้าวอ่ะ ไม่สนหรอ กินมาดิครับช่วงคืนหิวเว้ย เอามาลงมา เก็บเก็บมาได้พอเลยเนี่ยหยิบมาเลยโหมีแต่อะไรเนี่ย หยิบมา มานี่ มานี่ หยิบมา เก็บทิ้งมาลูกทิ้งมา เอ๊ะหยิบมา เอ๊ะ
อันนั้นคนมากมากกว่านี้นะ
เร็ว หยิบมาลูกเอ๊ะเร็ว เนี่ยแก้วหยิบมา เออเก็บมาลูกเอา ครับ ครับยังไงไว้เจ้าอ่ะเออ
ลิงหัวเราะ
เอ๊ะเอา เอา
หิวมากกว่า
ดูดิ
ลิงหัวเราะเป็นเสียงยังไง
ไป
เขาน่าจะหิวมากกว่า
ไอ้เนี่ยนี่เนี่ยไปเพื่อนเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน สวัสดีครับดิ ครับเอาเอาคนเดียวเลยลูกไป ขึ้นบนเลยไปไปบนเลยไปไปเดี๋ยวมันแย่งไป
เหงาไหมลูก เหงาไหม กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง นอนหลับสบายเลย วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนด้วย หลับสบายใจเฉิบ ดูเสือโคร่งตัวนู้นสิโอ้โห ดูสิ ดูสิ ไปอยู่ข้างบนนู้นน่ะโบเห็นไหมโหตัวเบอเริ่มเลย โอ้
ไปละไปละ
ตรงนี้หมีขอนะครับ โอ้ ปีนอยู่โน่น สวัสดีครับ
เฮ้ยมีตัวนี้ตัวนึง
โบอย่าเอานิ้วแย่ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มันมีอึมีอะไรด้วยเนาะ ฮิปโปโปเตมัส บัวบัวอย่ายื่นโทรศัพท์ลงไปนะหล่นน้ำนะ โอ้ตอนนี้ดำน้ำอยู่ดำน้ำ แกะ นี่เป็นแกะ อืม ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะ มีต้นไม้ คือนกยูงอินเดีย หางสั้นนะ ตรงนี้เป็นบ่อเต่านะ โอ้ยบ่อเต่าน้ำน้ำใสใช่ไหมบ่อเต่า น้ำใสเชียว แพะ แม่ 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 อดีตน่าจะเป็นลานแสดงช้างมาก่อนนะ มีอัฒจงอัฒจันทร์พร้อมเลย แต่ก็มันซบเซานะ ก็รกร้างกันไป ตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่ให้คนขึ้นหลังช้างนะ แสดงว่าแต่ก่อนมันก็น่าจะมีแบบ พวก ช้างเดินรอบอะไรอย่างเงี้ย
บ๊ายบาย จบทริปเท่านี้นะคะ